สวัสดีครับวันนี้อัปเดตนะครับ อันนี้เป็น ไอ NK นะครับ NK ดัม3คิวนะครับ นี้ เก็บงานนะครับก็คือเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เดิมมันวาง ตอนแรกวาง 88 ไปนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น100แรงนะครับ เป็นเครื่อง 4JG นะครับ ไม่มีโบนะครับ100แรง แล้วก็ทำเก็บพวกสีกระบะ เก็บพวกกระบะใหม่ทำฝาท้ายใหม่นะครับนี่ฝาท้ายใหม่ ตัวนี้ครับฝาท้ายใหม่ ตัวนี้ทำใหม่นะครับ แต่พวกอันอื่นนี่คือตัวเดิมนะครับ ทำสีใหม่เฉยๆครับแต่นี่เป็นตัวเดิม ก็จะมีริ้วมีรอยบ้างครับตามไอ้ กระบะเดิมนะครับ ตัวนี้กระบอกครับกระบอกเป็น4ตันนะครับ กระบอก4ตันเลยทำ3คิวคันนี้แล้วตัวนี้ของใหม่ครับกระบอกก็ยังใหม่นะครับ กระบอกใหม่มากๆครับ นี่นะครับ ตัวดำ ตัวนี้มันทำแปลกๆมันเชื่อมกับคัสซีมานะครับ ครับตัวดำ ซีกลางๆครับ มันเป็นคัสซีกล่องครับมันก็จะไอ้นี้นิดหนึ่งครับแต่มันจะมีข้างหลังนี่ก็คือ มีดำในครับตัวนี้ดำในตัวนี้ดำในดำนอกครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ คันนี้ นี่นะครับ คันนี้ก็ขายนะครับ เหลือระบบไฟนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ หัวข้างในก็สวยอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยน่าจะอยู่แถวแถว2ต้นๆครับ นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ090นะครับ259นะครับ0646ครับ